พระราชจริยวัตรอันงดงามในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประทับอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยเสมอมา ทั่วทั้งผืนแผ่นดินไทย จากเหนือจรดกลางอีสานและใต้ไม่มีที่แห่งใดที่น้ำพระราชฤทัยของพระองค์จะไปไม่ถึง พระองค์จึงทรงเป็นความสุขและรอยยิ้มของแผ่นดิน พระราชจริยวัตรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประทับอยู่ในใจของปวงประสบนิกรชาวไทยเสมอมา ด้วยพระสุรเสียงอันไพเราะอ่อนโยน พร้อมกับรอยแย้มพระสวนด้วยพระเมตตา เป็นความประทับใจทุกครั้งของข้าราชการและปวงประสบนิกรที่มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรและทรงติดตามความก้าวหน้าของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ที่สร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชน ทั้งทางด้านการอนุรักษ์ และการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติ ด้านศิลปาชีพ ด้านการพัฒนาอาชีพและคุณภาพชีวิต รวมทั้งทางด้านการศึกษาและสาธารณสุข โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริทั้งหลาย ล้วนมีจุดประสงค์เดียวกันคือ การยกระดับคุณภาพชีวิตและการประกอบอาชีพของราษฎรให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งผลสำเร็จของโครงการได้ปรากฏเป็นที่ประจักษ์แก่สายตาของชาวไทยและนานาประเทศ จนนำไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พร้อมกันนั้นยังทรงส่งเสริมให้ราษฎรรักษาและสืบสานงานศิลป์ตามวิถีชีวิตในแต่ละท้องถิ่นควบคู่กันไป
คนไทยทั้งหลาย ต่อให้ยากจนปานใดก็ตาม แต่ว่ามีฝีมือในตัวเอง ฝึกศิลปาชีพไม่เท่าไหร่ ช่างเงินช่างทอง ช่างแกะสลักไม้ ช่างเขียน แม้แต่เขียนรูปวิวเขียนรูปอะไรต่างๆนี่ก็สวยมากเลย สามารถนำออกจำหน่ายได้อย่างสบายๆ
เป็นที่ประจักษ์แจ้งแล้วว่า เป้าหมายสำคัญในการทรงงานในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง คือความอยู่ดีกินดีของปวงประสบนิกรชาวไทย และความสงบร่มเย็นของประเทศชาติ ซึ่งทรงเรียกว่ากำไรของแผ่นดิน หมายถึงสามารถทำให้ราษฎรผู้มีรายได้น้อย หรือมีฐานะยากจนในประเทศ ได้มีอาชีพ มีรายได้เลี้ยงตนเองและครอบครัวได้อย่างมั่นคง สามารถดำรงชีพได้อย่างมีความสุข เป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาประเทศ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ท่านก็มาดูแลสมาชิกท่านมาเยี่ยมเยียนตลอดปี 39 ถึงปี 40 พระองค์ท่านมีนโยบายอยากจะให้พวกสมาชิกศิลปาชีพเนี่ยที่ไม่มีที่ดินทำกินไม่มีที่อยู่อะไรอย่างนี้ก็เลยเกิดจะตั้งโครงการหมู่บ้านศิลปาชีพขึ้นมา มีทอผ้ามีลิเภามีแกะสลักไม้พวกเราที่เป็นผู้ที่สัญญากับพระองค์ท่านว่าจะขอรักษาแผ่นดินจะไม่ไปไหนในหมู่บ้านจะอยู่ แล้วก็จะทำงานศิลปาชีพต่อนะ
เพิ่นแจกที่ดินให้ค่ะคนละ18ไร่ ก็ปลูกยางพาราและผลไม้ด้วยเพิ่นเสด็จมาเพิ่นก็มาให้โครงการศิลปาชีพค่ะได้ทอผ้ากันรุ่นแรกก็ส่งผ้าก็ได้เงินมาได้ส่งลูกเรียนค่ะคุณภาพชีวิตก็ดีขึ้นมากๆ
เพิ่นจะเป็นลาย10 ขอ10 ขอก็หมายถึง รัชกาลที่10ค่ะแล้วก็เพิ่นก็ปลาบปลื้มแบบเนี้ยที่เห็นเนี่ยค่ะค่ะดีใจค่ะเพิ่นยังนึกถึง ประชาชนทั่วไปทุกๆคนบ่เคยทิ้งค่ะ
เรารู้สึกขอบพระคุณพระองค์ท่านค่ะที่ได้ให้ชาวบ้านได้มีอาชีพเสริม แล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ชาวบ้านกลุ่มปักภาคก็จะอนุรักษ์สืบต่อไปค่ะรักพระองค์ท่านขอให้พระองค์ท่านทรงพระเจริญค่ะ
แม่บอกว่าเมื่อก่อนตอนที่แม่หลวงเสด็จมาท่านได้ประทานต้นกล้าพันธุ์ทุกอย่างเลยตอนนี้ท่านอายุมากแล้วท่านมาไม่ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผลผลิตที่ได้กาแฟท่านก็ได้ต่อยอดขยายพันธุ์และ ได้รายได้จากตรงนี้ท่านรำลึกถึงเสมอและคิดถึงอยู่เสมอเพราะว่ารายได้ทุกอย่างท่านเป็นคนริเริ่มให้ค่ะขอบคุณมากค่ะ สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมากที่ท่านยัง ที่รัชกาลที่10และพระองค์พระราชินียังไม่ทอดทิ้งชาวเขาอย่างพวกเรายังต่อยอดให้กับพวกเราอยู่เสมอที่ไม่ลืมและไม่ทอดทิ้งเราเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ณ วันนี้ถึงแม้ว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมิได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเหมือนดังเช่นแต่ก่อน หากโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆที่พระองค์ได้พระราชทานไว้ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ ยังคงได้รับการพัฒนาส่งเสริมสานต่อพระราชปณิธานสืบสานรักษาและต่อยอดดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่องด้วยพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักเป็นอย่างดีถึงความทุ่มเทในการทรงงานของสมเด็จพระบรมราชชนนีอย่างมิทรงรู้จักเหน็ดเหนื่อย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระปรีชาสามารถด้วยพระวิริยะอุตสาหะด้วยพระราชฤทัยที่ทรงเมตตาและทรงห่วงใยในอาณาประชาราษฎร์และแผ่นดินไทยเป็นสำคัญ พระองค์จึงทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงความสุข และรอยยิ้มของแผ่นดินตลอดไป
ด้วยพระชนมายุที่เพิ่มพูนขึ้นในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงจึงทำให้พระองค์ไม่ได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจและทรงเยี่ยมเยียนประสบกนิกรเหมือนดั่งเช่นที่เคยแต่ด้วยพระราชฤทัยห่วงใยในทุกสุขของปวงประสบกนิกรพระองค์ยังทรงรับทราบถึงผลการปฏิบัติงานของโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆมากมายเพื่อให้ดอกผลนั้นได้ตกถึงมือราษฎรของพระองค์อย่างมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ